อาจารย์มูฮัมหมัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิรศักดิ์ครับ
ครับโอ้เหตุการณ์มันรุนแรงบานปลายทีเดียวอาจารย์
ช่วงนี้ก็มี ใช่ครับมี เหตุการณ์ในต่างประเทศที่มัน มีความ อันตรายนะครับแล้วก็วุ่นวายอย่างมากในหลายประเทศเลยทีเดียวคุณวิรศักดิ์นะครับคือเหตุการณ์เนี่ยมันโอ้โหมันเปลี่ยนไปแต่ละวันเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
มันหนักหน่วงหนักหนาสาหัสนะครับในหลายประเทศ คือชี้ให้เห็นว่าโลกเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นโลกที่ไร้เสถียรภาพอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
คุณวิรศักดิ์พูดถึงเรื่องของเนปาลเมื่อสักครู่นะฮะซึ่ง
อืม ฮะ
เดี๋ยวเรากลับมาพูดนะฮะ
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เกิดประท้วงใหญ่ที่อินโดนีเซีย
อ๋ออินโดนีเซียครับครับ
ใช่ครับอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะ ซึ่งในรอบ15 ปีที่เป็นการประท้วงใหญ่มากๆนะครับแล้วก็การประท้วงครั้งนี้ของอินโดนีเซียเนี่ย มันก็ทำให้รัฐมนตรีเนี่ยนะฮะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรีใหม่ด้วย แล้วก็มีการผู้ประท้วงนี่ก็เข้าไป เผาบ้านด้วยนะฮะหมายถึงว่าขโมยไม่ถึงกับเผานะฮะขโมยของเข้าไป ทำร้ายเขาเรียกว่าทำความเสียหายนะครับให้กับบ้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับแล้วรัฐมนตรีก็ลาออกด้วยนะฮะ แล้วก็มีอีกสสอีกหลายคนนะฮะที่ลาออก คือผมพูดเรื่องอินโดนีเซียก่อนนะฮะแล้วก็มาพูดเรื่องเนปาลเดี๋ยวเพื่อชี้ให้เห็นว่ามันเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะฮะ คือว่า ในที่ผ่านมาเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยก็ มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าหลายๆประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในอาเซียนของเรา แต่ว่าปัญหาสำคัญของอินโดนีเซียก็คือว่า มันช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยมันค่อยๆถ่างขึ้น พูดง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ บรรดาข้าราชการและก็นักการเมือง นะครับแล้วก็ปรากฏว่า
อืมฮะ
เรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก็มีการประท้วงกันแล้วตั้งแต่ก่อนวันที่25คือการประท้วงเนี่ยมันเกิดขึ้นประท้วงใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่25เดือนกันยาที่ผ่านมาก็คือเพิ่งเดือนที่แล้วเนี่ยแหละฮะ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีประท้วงอะไรกันอยู่บ้างประปรายนะฮะแต่ว่าก็
ครับ
ไม่มากปรากฏได้ว่าในวันที่5เนี่ยนะฮะ ทางสภาของอินโดนีเซียเนี่ย เขาก็ผ่านกฎหมายนะฮะขึ้นเงินเดือนให้กับสมาชิก นะครับขึ้นเงินเดือนให้กับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร คือได้รับเงินเดือนสมาชิกเนี่ยนะฮะคือสสละพูดง่ายๆนะได้รับเงินเดือนเนี่ยเป็น1,100,000,000 รูเปียะนะฮะ
ฮะ
100 ล้านรูเปียะ ก็ประมาณสัก 190,000 บาทต่อเดือนนะครับ บวกกับ
อืม
ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีก50ล้านรูเปียะนะครับ ตีว่าเดือนหนึ่งนะได้ประมาณสัก 200,000 กว่า ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของ
ฮะ
BBC นะฮะแต่ว่าตัวเลขของ
ครับ
NGO ในอินโดนีเซียบอกว่าได้ คือพูดง่ายๆเขาคิดถึง ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะฮะไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนเนี่ยรวมกันแล้วประมาณสัก230ล้านรูเปียะหรือประมาณ 400,000 กว่าบาท
อืม
คิดดูว่า
ครับ
ได้เดือนละ 400,000 กว่าบาท ทีนี้เนี่ย ตอนที่มีการขึ้นเงินเดือนเนี่ยนะฮะ ในสภาเนี่ยก็มีการ ร้องรำทำเพลงกัน นึกภาพออกไหมฮะคุณเวียศักดิ์
ครับ ใช่ฮะ
พอกฎหมายมันผ่านใช่ไหม
เขาบอกว่าเหมือนขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองอ่ะอาจารย์ทั้งที่ประชาชนยังเดือดร้อนอยู่เออ
ก็มีการร้อง ปรบมือตัวเองแล้วก็ ร้องรำทำเพลงด้วยนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ เมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะ คนชาวบ้านซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยครับมีประชากร280ล้านคน คิดดูนะฮะ280ล้านคนเป็นคนส่วนใหญ่มากๆเลยที่ ดำเนินชีวิตเนี่ยภายใต้เส้นความยากจน นี่ปรากฏว่าได้เห็นถึงการขึ้นเงินเดือนของ
อืม
สมาชิกสภาและขึ้นเงินเดือนไม่พอเนี่ยแทนที่สมาชิกสภาเนี่ยจะ มีความตระหนักว่าเงินเดือนที่พวกเขาได้นั้นเป็นภาษีของประชาชน กลับ ดีใจนะฮะแล้วก็ชัยโยแล้วก็ ร้องรำทำเพลง ในสภาทีนี้เวลามีการ ประชาชนเนี่ยนะเขาก็ วิพากษ์วิจารณ์อันนี้เวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ด่าเขาอีกพูดง่ายๆ
ครับ
ท้าทายเขาอีกด้วยมีการประชดมีการท้าทาย ของที่มาจากฝั่งสมาชิกสภา มันก็ไปทำให้ผู้คนเนี่ยก็ออกมาใช่ไหม
อืมใช่
พอออกมามากยิ่งขึ้น นะจากที่ผู้คนเนี่ย นะฮะ ยากจนอยู่แล้วและปรากฏว่า ในวันที่28เนี่ย มีการประท้วงพอมีการประท้วงปั๊บเนี่ย รถตำรวจนะครับก็คือหน่วยตำรวจที่ว่าหน่วยบริมอฟ ซึ่งมาจาก Mobile Brigade Corps หรือว่าหน่วยตำรวจหน่วยเคลื่อนที่เร็วของตำรวจ นะฮะซึ่งหน่วยเนี้ย เป็นหน่วยที่คล้ายๆตำรวจปราบจลาจลนะ แล้วปรากฏว่า หน่วยรถของหน่วยนี้ เข้าไปเพื่อที่จะทำการ ปราบและพูดง่ายๆนะฮะ ปะทะกันกับผู้ประท้วงแล้วรถคันนี้ซึ่งเป็นรถ ของตำรวจเนี่ยนะฮะ ก็ไปชนเอากับผู้ประท้วงคนหนึ่ง นะซึ่งผู้ประท้วงคนนี้ก็คล้ายๆเป็น คนขับแกร็บล่ะขับกับไอ้ พวก driver เนี่ยนะครับ
ครับ
ขับไปชนเขาแล้วทับเขา พอทับเขาปั๊บหนึ่งรู้แล้วนะครับว่าทับคนแล้วยังวิ่ง ทับเข้าไปข้างบนเรื่อยๆพูดง่ายๆไม่หยุด แล้วก็วิดีโอเนี่ยมันก็
อืม
ไวรัลเลย นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ทำให้ผู้คนได้ยิ่งโกรธแค้นมากยิ่งขึ้น และปรากฏว่า นะผู้คนก็ออกมานะฮะทั่วทั้งจาการ์ตามี สุลาเวสีเมืองบันดุงแม้กระทั่งไปถึงสุมาตราไปบอร์เนียวยกยาการ์ตานะครับไปนู่นสุลาเวสีมากัสกาโน่นนะครับคือพูดง่ายๆว่า
อืมฮะ
เป็นครั้งแรก หลังจากที่มีการโค่นล้มประธานาธิบดี ซูฮาโตเนี่ยนะฮะในปี 1998 เนี่ยนะฮะ
ครับ
การประท้วงครั้งนี้เป็นการประท้วงครั้งที่ใหญ่ รองจากครั้งนั้นเลย แล้วที่สำคัญการประท้วงครั้งนี้มัน
อืม
ไปทำลายทรัพย์สินอะไรเยอะมากเลยนะครับจนกระทั่งว่า
ฮะ
ประธานาธิบดี บราโวเนี่ยนะครับ ต้อง cancel การ เดินทางไปจีนนะครับเพื่อร่วมในพิธีเฉลิมฉลองของจีน แล้วปรากฏว่า ผู้ประท้วงเนี่ยก็ต้องการให้ยังไม่พอนะตอนแรกก็กะว่า แค่ว่าให้ยกเลิกกฎหมายสนับสนุนเงินเดือนสสแค่นั้นเอง แต่พอสสแสดงท่าทีอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ผู้ประท้วงก็เลย นะฮะเรียกร้องให้มีการ ผ่านกฎหมายยึดทรัพย์นักการเมืองที่ถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันด้วย และก็ต้องการให้ผู้บัญชาการตำรวจลาออกด้วยต้องการให้มีการปฏิรูปตำรวจด้วยหลายๆอย่างด้วยกันนะฮะแล้วก็
ฮะ
ทำให้ทั่วทั้งอินโดนีเซียเนี่ยมันลุกเป็นไฟเลยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ
ครับ
เหตุการณ์สำคัญมันเกิดขึ้นจากการที่ ผู้คนเนี่ยนะฮะ ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ย มันถ่างมากยิ่งขึ้นนะครับในอินโดนีเซีย
อืม
แล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่อยู่ภายใต้เส้นความยากจนขณะที่คนจำนวนน้อยเนี่ยนะฮะ enjoy นะมีความสุขกับ สถานะทางเศรษฐกิจ แล้วก็ ไม่นำพาต่อความรู้สึกของคนยากคนจน นะพูดง่ายๆว่าท้าทายต่อคนยากคนจน เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นคล้ายๆกันครับที่เนปาล
อืมฮะ
นะเหมือนที่คุณวีรศักดิ์พูดเมื่อสักครู่นะ
ครับ
คือเนปาลเนี่ย หลังจากที่มีการโค่นล้มระบบกษัตริย์แล้วเนี่ยนะก็มีการปกครองนะฮะ ของเหมาอิสคอมมิวนิสต์นะร่วมกันกับภาคประชาชนนะครับแล้วก็ทำการปกครองในเนปาลปรากฏว่า หลังจากที่ ระบบกษัตริย์เนี่ยนะได้ถูกโค่นล้มแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็มีการแย่งชิงอำนาจกัน มาไปมานะครับระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันจนกระทั่งว่าประเทศเนี่ยมีความยากจน นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่า
อืม
ผู้คนเนี่ยนะฮะ ผู้คนอย่างที่คุณศักดิ์พูดเมื่อครู่เนี่ยไม่มีทางออกอะไรสิ่งเดียวที่ช่วยให้เขาได้ ผู้คนเนี่ยช่วยให้ผู้คนได้สามารถยังชีพไปได้ก็คือแพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละฮะและปรากฏว่ารัฐบาลก็สั่งปิดทุกแพลตฟอร์มอย่างที่คุณวีรศักดิ์พูดเมื่อครู่
โอ้ ฮะ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ย
26 แพลตฟอร์มอาจารย์
มัน โมโหนะฮะแล้วปรากฏว่าการ ประท้วงในเนปาลดังที่เราเห็นในสื่อนะฮะ โอ้มันไปไกลมากขนาดที่ว่าเผา
ครับ
ภรรยานายกรัฐมนตรีทั้งเป็นนะเสียชีวิต
ใช่
ครับ แล้วก็อีกเยอะมากเลยฮะ ในความที่ว่าม็อบเนี่ยนะฮะ มันไปไกลมากครับคุณเวศักดิ์ครับ
คือมันไปไกลมากคือ มีผู้เสียชีวิตตอนนี้อาจารย์ตามรายงานเนี่ยก็คือ20คนไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ รัฐบาลสั่งห้ามนะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย26 รายการด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มดังๆทั้งนั้นนะอาจารย์อย่างที่เขาบอกไปว่าคือเขาอยู่กับ ในส่วนของโลกโซเชียลค่อนข้างจะเยอะอัตราการใช้เนี่ยสูงทีเดียวนะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เกิดกระแสต่างๆแล้วการประท้วงเนี่ยมีทั้งผู้เสียชีวิตมีทั้งในส่วนของการเผาอาคารรัฐสภาในกรุงกาฐมาณฑุซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศมีการโจมตีทำลายบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปจุดไฟเผาภริยาของ นายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับก็ คือตอนนี้ มีรายงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกเว็บหนึ่งอาจารย์ยอดผู้เสียชีวิตรวมตอนนี้ขึ้นเป็น22รายแล้ว ทีนี้ก็เลยเกิดตั้งคำถามว่าเอ๊ะเนปาลที่อยู่เป็นแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์หลายคนอยากจะได้คำตอบตรงนี้เหมือนกันนะฮะอาจารย์มูฮัมหมัด
คืออย่างนี้ครับ ผมเปรียบเทียบ ผมศึกษา3ประเทศนะก็คือว่าอินโดนีเซียเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อินโดนีเซียเกิดขึ้นในเดือน สิงหาที่ผ่านมาก็เพิ่งผ่านไปหลังจากนั้นก็เกิดที่เนปาล
อืม
แต่ว่าปีก่อนหน้านี้คุณวิรศักดิ์จำได้ไหมมีการโค่นล้มรัฐบาลเชคฮาซีนาที่บังคลาเทศ
ฮะ
คือปีที่แล้ว
ฮะครับ
เกิดแบบนี้เลยครับ แบบเดียวกันกับ เนปาลเลยแต่ว่าความร้ายแรงอาจจะไม่น้อยกว่าเนปาลสักอาตีว่าสัก 20% นะฮะ
อืม
คือมีการบุกเผาบ้านพักของ นายกรัฐมนตรีบังคลาเทศนะครับคือเชคฮาซินาแล้วก็แกก็หนีออกไปจากประเทศนะครับแล้วก็ ดร.มูฮัมหมัดยูนุสก็ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของบังคลาเทศแทนจำได้ใช่ไหมฮะ
ครับฮะ
มีขบวนการนักศึกษา ค่าประท้วงคือในตอนแรกที่บังคลาเทศเนี่ยนะ
อืม
ผู้คนเนี่ยในบังคลาเทศเนี่ยนะเชคฮาซินาเนี่ยก็ปกครองมา15 ปีนะฮะ ปรากฏว่าคนนี่ก็ยากจนมากๆยิ่งยากจนลงคนรวยก็ยิ่งรวยขึ้น
ครับ
แล้วปรากฏว่า รัฐบาลเนี่ย นักศึกษาเนี่ยก็ไปประท้วงนี่รัฐบาลทำยังไงก็ทำการปราบปราม พอปราบปรามก็เรียกว่าปราบปรามไม่มากหรอก
อืม
แล้วปรากฏว่าพวกนักศึกษาเนี่ยก็ใช้บรรดาแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ทำการประสานงานเพื่อทำการประท้วงแล้วปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยสั่งปิดอินเทอร์เน็ต
อืม
พอสั่งปิดอินเทอร์เน็ตแค่นั้นแหละครับ จากที่ว่าไอ้ ม็อบเนี่ยนะฮะผู้ประท้วงสามารถควบคุมได้พอปิดอินเทอร์เน็ตปั๊บคนจะโกรธมากเลยเพราะว่าเวลาสั่งปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะคนที่เขาไม่ไปประท้วงเขาก็ส่งผลกระทบด้วยถูกไหมฮะ
ครับ อ่า
คนก็ออกมาทั้งประเทศเลยครับ จากการที่ว่าประท้วงกันไม่เยอะกลายเป็นคนประท้วงกันทั้งประเทศบรรดาพวกข้าราชการนายทหารอะไรต่างๆก็เข้ามาร่วมกับผู้ประท้วงขับไล่เชคฮาซินาไปซึ่งถือว่าเป็นคนเชคฮาซินาเนี่ยเป็นลูกของ
ครับ
ผู้ก่อตั้งประเทศบังคลาเทศเลยนะฮะ
อืมฮะ
พูดง่ายๆคือทั้งเนปาลบังคลาเทศอินโดนีเซียเนี่ย มันมีอะไรคล้ายๆกันในแง่ที่ว่า เวลาในปัจจุบันเนี่ยเวลามันมีการประท้วงกันเนี่ยไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะก็จะทำการปราบปราม แต่ไม่เยอะพูดง่ายๆก็ปราบปรามตามที่
ครับ
จัดการม็อบละพูดง่ายๆแล้วปรากฏว่าพอถึงระยะหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเห็นว่าพวกม็อบเนี่ยใช้แพลตฟอร์มเนี่ยทำการติดต่อกันรัฐบาลก็เลยสั่งปิด
อืม
พอสั่งปิดเนี่ยนะฮะที่อินโดเช่นเดียวกัน อินโดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผู้ประท้วงก็คือ ผู้ ประชาชนที่เขา ใช้อันนี้ใช้เขาเรียกโกเจกโกเจกก็มันคล้ายๆคล้ายๆกับ Grab อะครับ คือมันเป็นแพลตฟอร์มของการส่งอาหาร
ครับ
เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ที่สุดเลยในอินโดนีเซียโกเจกเป็นถ้าว่าเราไปจาการ์ตาไปเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะที่ส่งอาหารเนี่ยนะโอ้โหมันเหมือนกับมดนะครับ นะฮะและปรากฏว่าทางรัฐบาลนะฮะสั่งปิดด้วย
ฮะ
พอสั่งปิดเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยยิ่ง ทำงานไม่ได้อีกแล้วเกิดความโมโหขึ้น
โห
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นบทเรียนครับ
ครับ
คุณวีรศักดิ์ครับ ว่าประเทศเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็อาจเป็นไปได้นะฮะ
อุ้ย
คือหมายความว่า
จริงเหรออาจารย์เราไม่เคยที่สั่งปิดในเรื่องของแพลตฟอร์มเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ด้านของความมั่นคงที่เป็นอะไรพวกปลอมอะไรอย่างนี้มั้งอาจารย์
บอกไว้ก่อนไง ก็ <laughs> บอกไว้ก่อนนะว่าการสั่งปิดแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะโอ้มันร้ายแรงนะฮะ
เออ ครับ
คุณศักดิ์จำได้นะสมัยก่อนตอนที่มีการชุมนุมประท้วงของคนรุ่นใหม่อ่ะเห็นไหม
เออ
ที่เด็กเขาเท เจ้าหน้าที่อ่ะบอกว่าตอนแรกบอกว่าไปประท้วงที่สนามหลวงอ่ะปรากฏว่ามาประท้วงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
กับ
บอกว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ว่าไปประท้วงที่ราชประสงค์อะไรเงี้ยนะ จำได้ใช่ไหม
อืม อ่าอ่า
คือเขามีการโคกันนะโดยที่เราซึ่ง generation ของเราเนี่ยนะฮะอย่างผมเนี่ยนะก็ตามไม่ทันอะไรเงี้ยนะ นี่อันนี้ในปัจจุบันเนี่ยการที่ประสานงานกันเพื่อที่จะทำการประท้วงรัฐบาลเนี่ยมันก็ผ่านทางพวกนี้ ทีนี้ของเราเนี่ยอย่างที่คุณศักดิ์พูดนะเราก็ไม่เคยปิดนะแต่ว่าผมก็เลยบอกไว้ก่อนนะว่า
อืม
ประเด็นสำคัญของมันก็คือว่า คนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลามีความยากจนแล้วก็มันสั่งสมความไม่พอใจมานานเนี่ยมันจะระเบิดเมื่อถึงจุดหนึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะที่นักสังคมวิทยาเขาศึกษากันเนี่ยนะมันประมาณ
อืม ครับ
15 ปี
ฮะ
15 ปีเนี่ยคนเนี่ยจะสั่งสมสั่งสมสั่งสมไปเรื่อยๆมันจะมีจุดหนึ่งที่มันระเบิดออกมาประมาณ15 ปี
อืม
ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่ามันมีอะไรไปเป็นตัว ที่ทำให้มันคล้ายๆว่าเป็นตัวที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ แล้วมันระเบิดออกไปเหมือนที่เนปาลเหมือนบังคลาเทศและเหมือน
ครับ
อินโดนีเซียที่ผ่านมานะครับ
ผมว่าบ้านเรานั้นน่าจะไม่เจอมั้ง อาจารย์เพราะว่ารัฐบาลก็พยายามกำลังแก้ปัญหาต่างๆอยู่ยิ่งรัฐบาลใหม่เปิดตัวครม.ว้าวๆกันมาเยอะแยะเลยอาจารย์มูฮัมหมัด
ผมก็หวังว่าเป็นแบบนั้นฮะคือพูดง่ายๆนะมันต้องมีทางให้ออก นะฮะ ถ้าว่ามันมีการสั่งสมสั่งสมขึ้นเรื่อยๆโดยที่มันไม่มีทางให้ออกเนี่ยนะฮะมันก็จะระเบิดขึ้นผมคิดว่าสังคมไทยเราเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามัน
อืม อืม ครับ
ก็มีช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ที่มันระเบิดขึ้นนะฮะ
ฮะ
เป็นการประท้วงใหญ่เหล่านี้เป็นต้นนะฮะแต่ว่า หลายครั้งเนี่ยมันก็มีทางออกของมันนะฮะมันมีตัวที่ทำให้เกิด flexible หรือว่าความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีช่องนะฮะที่มันยืดหยุ่นนะฮะไอ้ความยืดหยุ่นนั่นแหละมันจะทำให้ไอ้การระเบิดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้น้อยลงผมคิดว่าถ้าสมมติว่าในปัจจุบันที่คุณเวรศักดิ์พูดเมื่อสักครู่เรื่องของรัฐบาลใหม่เนี่ยนะฮะการได้คนจากภายนอกมาเนี่ยมันก็ไป
ครับ อืม
softening นะมันก็ทำให้ภาพของรัฐบาลมันทำให้ความรู้สึกของผู้คนเนี่ยมัน
อืม
soft ลงนะ แต่ถ้าหากว่าโอ้มีแต่นักการเมืองเนี่ยนะมันก็ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจมากยิ่งขึ้นครับ
นักวิชาการบางคนก็บอกงี้อาจารย์มูฮัมหมัดเขาบอกว่าที่ตอนนี้เอาคนนอกมาแบบเปิดตัวคนนอกเยอะๆก็เพื่อที่ให้บางทีกลบกระแส คนจากการเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนบางตำแหน่งก็บางคนก็ ใช่เหรออะไรแบบนี้อาจารย์ถูกไหมฮะอ่ะเอาคนนอกว้าวๆมาหน่อย
ผมว่า
มันเวลาเปิดตัวแล้วชูคนแต่ว่าต้องยอมรับว่าคนที่เขาเอามาเนี่ยมัน โดยชื่อเสียงของแต่ละท่านเนี่ย ดีจริงๆถูกไหมฮะอาจารย์
ว่าท่วงทำนองการเดินของคุณอนุทินเนี่ยโอ้โห มันระดับเซียนเหมือนกันนะเนี่ย มันระดับเซียนผมไม่ค่อยจะ ผมคิดว่า4 เดือนเนี่ยมันเหมือนจะไม่พอซะแล้วแล้วเนี่ย นะฮะ
โอ้โห
กับท่วงทำนองการจัดวางตำแหน่งต่างๆนะฮะแล้วก็การโดยเฉพาะภาพที่กินก๋วยเตี๋ยวตรงริมทางเนี่ยโอ้โห
อ่ะ อ่า โอ้ ใช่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 
มันเหมือนโอบามาผมคิดถึงโอบามาตอนที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่เวียดนามเลยครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีหลีเซียนหลุงไปกินก๋วยเตี๋ยวแถว เนี่ย food street ของสิงคโปร์หรือของที่ไหน
อื
นะฮะผมว่าท่วงทำนองของคุณอนุทินเนี่ยมันโอ้โห
ม
มันได้เลยแหละพูดง่ายๆครับ
คือของแบบเนี้ยมันไม่มีเรื่องบังเอิญอาจารย์มูฮัมหมัด
ใช่ใช่มันมีการจัดวาง
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันต้องมีการวางแผนต่างๆแต่ว่ามันก็ได้ภาพลักษณ์เหมือนกันอ้าวรอดูเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายส่งรายชื่อไปจะปลดเกล้าลงมาเมื่อไหร่รวมถึงสถานการณ์ที่เราคุยกันทั้งอินโดนีเซียทั้งเนปาลไม่รู้ว่ามันจะจบลงแบบไหนนะอาจารย์แต่ก็หวังได้อย่างเดียวว่าความรุนแรงเนี่ยขอให้หยุดแล้วก็ยุติเพราะว่ามันหมายถึงความสูญเสียต่างๆมากมายทีเดียว
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
อินโดนีเซียเนี่ย ค่อยๆอยู่ในสภาวะปกติแล้วครับแต่ว่าเนปาลยังครับ
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อขอบพระคุณมากครับอาจารย์มูฮัมหมัดครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัดอิลยาส หญ้าปรังจากรัฐศาสตร์รามคำแหงครับหมดเวลาเวทีความคิดแล้วครับในค่ำคืนนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ